เอาละครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมดีโน่อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เอ่อ รีวิวอะไรวะ มา ยูกินะฮะ สีทอง เออ Millennium Box Gold Edition นะฮะ ราคามีแปะอยู่ โอเค ซึ่งแน่นอน มันจะเป็น เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยแล้วกัน คือ ผมซื้อเพราะรู้สึกว่ามันสวยดีฮะ ก็อย่าเพิ่งถามเอฟเฟกต์อะไรกันมาก หรือ มันคือ deck เอ็กโซเดียหรืออะไร deck ของพระเอกภาคแรกนั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ย แกะยากฮะ โอ้ย ขาดด้วย เสียดายฮะ เอออย่าบอกนะว่าสามมุมอ่ะ สามมุมอ่ะ โปรดจะใช้กรรไกรเลย เออ เดี๋ยวมันนานช่วงแกะแน่เลย โอ้ เออ อีกมุมหนึ่ง แกะยาก จะใช้กรรไกรเดี๋ยวมันก็ไม่สวย มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในมีอะไรนะฮะ อ่า ชอบอะ สวยอะ ขั้นแรกเลย ใครที่เคยเล่นยูกิหรือดูยูกิภาคแรก เทพ สามตัว ก็คือ โอเบลิส โอซิริส แล้วก็ลา เป็นเทพที่อยู่ในตำนานของกรีกนะ แล้วก็มีนี่ อ้าว เฮ้ย ไม่นึกว่าจะเป็นกล่องกระดาษ ดีไซน์ออกมาดีนะฮะ ค่อนข้างจะบอกได้เลยว่า ชอบอะ สวยดี ทำลายออกมาดีมากเลย ส่วนข้างในก็ อ่า กล่องทั่วไปเหมือนยูกิแวนการ์ด สักพักโดนน้ำเดี๋ยวก็ยุ่ย ไปละ โอเค อย่างที่สามคือตัวหลักของมันนะฮะ ก็คือ เอ่อ แป๊บนึง นี่อะไรอ่ะ อ๋อ กล่องเล็กเอาไว้เก็บเด็กฮะ สวยได้ใจ แกะดูได้ไหม ประกอบเลย มาเลย ประกอบโชว์เลย เออ ประกอบไม่เป็น เอ๊ะ ประกอบไงนะ เออ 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 เดี๋ยว เฮ้ย ประกอบไงอะ ไว้ก่อนดีไหมเนี่ย เอ๊ะ ก็เหมือนที่เราเคยประกอบ ไอ้นี่นี่ เออ ได้ละ ได้ละ มา เออ นี่ เสร็จแล้ว สีทองมันสีทองสวยอ่ะ ไม่ใช่ทอง ทองกะโหลกกะลา เออ สีทองใช้ได้เลย อ่า แล้วก็ ของที่คนอยากได้กันเยอะแยะเลย คือสลิปนะฮะ ไม่รู้ทำไมอยากได้กันเยอะแยะเลย สีทอง มีโคนามิด้วย โอเค ต่อไปก็เป็นตัวหลักนะฮะ คือเด็กของมันนั่นเอง เฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมครับ อักษร อักษรฟาเอของอียิปต์ใช่ไหม เออ แล้ว โอ้โห สวยมาก ไม่รู้นะข้างในมีอะไรบ้าง ตัวแรกเลย Exodia อะไรอะ มันไม่รู้อะ สีทองทั้งสามใบ การ์ดกับดัก การ์ดเวท น่าจะเกี่ยวข้องกับเด็กนั่นแหละ แล้วก็มี แน่นอน part ของ Exodia แต่ละ part นั่นเอง โอ้ ตัวนี้มีด้วย เคยเห็นตั้งเด็ก ตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ไม่รู้ว่า มันคือมันเอาไว้ทำอะไรฮะ โอ้ อยากได้มานานแล้ว Black Magician Girl หืม นี่มันทำให้ผมนึกถึงยูกิภาคแรกเลยเนี่ย อ้าว เออ ตัวนี้ เลเวลเจ็ด เลเวลห้า ใช่ นึกถึงเด็กที่พระเอกเล่นในการ์ตูนเลยนะฮะเนี่ย ทุกอย่างอย่างละหนึ่งใบหมดเลย เดี๋ยวผมก็ต้องจัดเพิ่ม แล้วตัวบ้าอะไรเนี่ย สี่ดาว พลังป้องกันทั้งสองพันหก โหดจริง มาจูมารอนนะ คุริโบ เอ่อ ไม่รู้ครับ ชุบชีวิต ดาบ โอ้โห แทบไม่รู้จักสักใบ โอ้โห อืม พูดง่ายๆคือเอาไปเล่นเด็ก เอ่อ Black Magician ได้ เฮ้ย กล้อง โฟกัสหน่อย Exodia Mirror Force สุดยอด สุดยอดกับดักในตำนาน ใส่ Magic Cylinder ใส่แน่นอน ชอบ ชื่อก็ประมาณนี้ แต่ Exodia นี่ ทำแบบดีมากอะดูสิ มีอักษรด้วย สวยสวยสวย สมแล้วที่เขาเรียกกันว่าการ์ดสะสม คง คงเอาไปพอจัด deck ได้มั้ง อืม ไม่รู้จะจัด deck ไงอ่ะ Exodia เคยอยากจัด deck มากเลย Exodia แต่ว่าหาของจัดไม่ได้ เออแล้วเทพสามตัวนี้เหมือนกันไหมเนี่ย เหมือน Exodia ปะ มีรอยแบบ ใช่ เหมือนกันเลยครับ ยังเจ๋งอ่ะ เออ ชอบอ่ะ แต่ต้องไปเล่นผสมกับเพนดูลัมนะเนี่ย ไม่งั้นเรียกยากนะเนี่ย เพนดูลัมเรียก Exodia เอ้ย เรียกสามตัวแล้วก็เอาเทพพวกเนี้ย อัญเชิญ โอ้เมื่อก่อนพลังโจมตีสี่พันนี่แข็งแกร่งมากเลยนะ มาก็ประมาณนี้สำหรับ deck สำหรับอะไรนะ Millennium Box ราคาก็ที่เห็นไปตอนแรกนั่นแหละครับ Yu-Gi-Oh! Official Card Game โอ้สวยมาก คลิปนี้คงโชว์ประมาณนี้ เอาละ มีคลิปลงละสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ติดตามมาอยู่เสมอ ก็สวัสดีครับ